ปีหนึ่งพี่ทำรถเก๋งเยอะไหมนะน้องถาม น้องพีนะครับ จากพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะ รุ่นน้อง คนที่10กว่าๆนี่แหละที่เอารถมาทำด้วยนะครับ เป็น H drive นะฮะ รีวามาจากที่อื่นแล้ว ถามว่า ดีไหม ดีระดับหนึ่งนะครับ น้องปรับมาเบอร์ 14 เมื่อกี้ไปลองกัน ลงแล้วสวนขึ้นมา ลงแล้วสวนขึ้นมา ผมปรับไปเบอร์ 30 เลย คือแข็งสุด ดีกว่า ขับดีกว่า แสดงว่านุ่มไป เดี๋ยวเราจะทำ rebound ให้ตึงขึ้น แล้วก็ใส่ small bump ส่วนด้านหลังค่อนข้างดี ด้านหลังจะทำแค่เพิ่ม free flow small bump ก็พอนะ แต่ด้านหน้าเนี่ยต้องเติมแผ่นชิมให้กลับเข้าไปหนึบ นะครับ แล้วค่อยเปิด free flow จะได้ feeling ที่ดีขึ้น เมื่อกี้ไปลองมาด้วยกันละ ลองปรับไปปรับมาจนสรุปออกมาเป็นแบบนี้ แต่ท้ายกัน เดี๋ยวไปดูในห้อง H ได้หลังครับ มาด้า3เมื่อกี้บอกละไปลองกันละ ปรับเบอร์ 10 ค่อนข้างโอเคแล้วครับ น้ำมันเบอร์ 5 นะ ที่แรกนึกว่าน้ำมันจะเบอร์ 2.5 นะครับ ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่บางฝาท่อเท่านั้นที่กระแทก หมายความว่า ค่า free flow หรือค่า small bump ต่อ middle bump เนี่ย เขา cross กัน สูงไปหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้เขา cross กันเนียนกว่านี้นะครับ บางจังหวะนั้นก็จะดีขึ้นนะครับ แค่นั้นจริงๆ rebound ดีอยู่แล้ว bump ดีอยู่แล้ว bump ขึ้นลูกละหน้าเนี่ยนวลเลย แต่ถ้าปรับขึ้นเบอร์ 15ปุ๊บจะค่อนข้างตึ้ง rebound หนืดขึ้น เราจะแก้แค่ตรงนั้นเองเนี่ยครับ จากที่เขา cross กันเป็นหลุมแบบนี้ใช่ไหมเส้น small bump เส้น middle bump เราให้เขาสนิทกันมากขึ้นนะครับ ช่วงแรงกระทำสมมติว่า 20 กิโลถึง 30 กิโล ถ้าเขาซับไว้ไม่ได้เขาก็จะซับได้ มันมีเทคนิคของมัน มาดู H drive ด้านหน้ากันบ้างนะครับ โดนเอาแผ่นชิมออกไปบางส่วนนะฮะ ก็มีความนุ่มนวลขึ้นแล้วล่ะนะ มีความนุ่มนวลขึ้นละ แต่เมื่อกี้ไปลองมาตอนไปลองรถอะ ผมลองปรับขึ้นไปเบอร์แข็งสุดเลยเบอร์ 30 กลายเป็นว่าเบอร์ 30 โอเคกว่า <laughs> คือพอเราปิด flow น้ำมันข้างในเนี่ย กลายเป็นว่ารถขับดีกว่าหนึบขึ้น แต่ยังแบบ เด้งๆอ่ะนะยังเด้งๆ ฝาท่อยังมีตึ้งอยู่นะ ก็เปิดออกมา ก็ต้องแก้ตามหน้างานนะเปิดออกมาก็ต้องแก้ตามหน้างาน ผมเติม rebound เข้าไปอีกประมาณสัก 10% ให้ช้าขึ้นนะครับเพราะว่าเราไปดีตรงเบอร์ 30ไงความจริงผมต้องเติมเยอะกว่านี้นะแต่เอาแค่นี้ก็พอ ส่วน bump เนี่ยเป็นลูกสูบ High Flow Linear High Flow Linear เนี่ยนุ่มมากนะครับเป็นลูกสูบที่เปิดได้รวดเร็วรุนแรงอย่างที่ผมบอก ยิ่ง flow น้ำมันกว้างเท่าไหร่นะครับเนี่ยกว้างออกมาเท่าไหร่เนี่ยเขายิ่งเปิดแผ่นชิมง่าย แล้วเปิดได้รุนแรงนะเปิดได้กว้างนะทำให้ลูกสูบเคลื่อนที่ได้เร็ว เพราะฉะนั้น ในเคสนี้ผมว่าแผ่นชิมน้อยไป นะผมจึงเติมเข้าไปอีกนะครับ จาก 38 0.3 ผมเติม 0.25 แล้วทำแฉกให้ลดกระแทกนะครับ แล้วผมเติม 36 0.2 เดี๋ยวผมเติม 34 0.2 อีกแผ่นหนึ่ง เพราะผมไปโอเคตอน คลิกที่ 30 นู่นไง นะครับ อีก 3 แผ่นเนี่ยจะเปิดนวลกว่า 0.3 อีกแผ่นเดียว คอยดูครับว่าเป็นจริงไหม ไปลองรถกันกลับมาแล้วนะครับ ลืมถ่ายวีดีโอคุยกันเพลินนะรุ่นพี่รุ่นน้อง น้องบอกว่าหลังนวลขึ้นนะครับ แต่ข้างหน้า ผมจำ feeling ไม่ได้ แต่น้องก็บอกว่าก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นนุ่มขึ้นนะ ยุบตัวได้ง่ายขึ้น ไม่ชอบอะไรตรงไหนก็ค่อยมาปรับกันได้ Iron Horse Feeling it yourself โช้คของคุณ feeling ของคุณ ผมมีหน้าที่ปรับให้